เอาละครับวันนี้นะครับสาระแนโอเซไกนะฮะเป็นวันแรกเลยทีเดียวและแคนดิดตัวแรกแล้วก็ตื่นเต้นชะมัดญาติเลยครับคุณวิลลี่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่ยังไม่รู้ตัวนะครับคุณตั๊กบริบูรณ์จันเรือง
บริบูรณ์จันทร์หลังหอยสั่ง Director and Supermodel in Thailand Okay, thank you.
วิลลี่สั่ง Assistant Director
อาจจะไปคุกไปอะไรก็ไป日本人の方っていうのはたくさんにこの2人は คนขวาจะเป็นมาจากเอเจนซี่
五反田という場所にあります。
今回は例えばたくさんで一緒に。
ถ่ายรายการสมุดโคจรครับผม
ครับ
ตกดึกเราก็จะมาถ่าย รายการสมุดโคโยตี้
ไม่เอาสิครับตั๊กบริบูรณ์เราจะไปภูเขาไฟฟูจิ ไปญี่ปุ่นอยากได้หนึ่ง
อยากได้
ตื่นเต้นอยากได้
ตื่นเต้น
ความตื่นเต้น
ความตื่นเต้นอยากได้แบบมือนี่แบบจิกจิกจิก
ภาพที่เราขาดเลย เดี๋ยวจะจัดให้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรยังเหมือนเดิมครับผมพาคุณผู้ชมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
พูดว่าอะไรนะ ไวรูโตตาเซ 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 อันนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวผมจะคุยไม่รู้เรื่องเลย
กูไปด้วยด้วยกัน
We are actor.
Actor.
Yeah, actor, superstar, superstar.
この学校で
Acting. We can acting. Show you.
じゃあなんか
Acting.
Please show me.
ไวยพจน์เพชรพืชแฮ่ ไวยพจน์เพชรพัฒน์ แฮ่ ไวยพจน์เพชรพืชแฮ่ ไวยพจน์ ผู้ชายคนนี้คือผู้ก่อการร้ายนี่มึงจะพาไปซวยนะเว้ยแจ๊เกี่ยวกับผมเลยเขาบอก
お前何笑ってんの。お前何笑ってんだっつってんの。おい
Don't touch my little brother. Okay?
どういうことか分かってんの。
Don't fight, don't fight.
No fight.